ภารกิจในวันนี้เพื่อตามหาไอเทมผ้าคลุมทั้งสามที่หายไปจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลย เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่ผมอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับผม โอเค เดี๋ยว part นี้นะครับผมก็จะไปตามหาผ้าคลุมทั้งสามนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมเผลอไปตีคนนะ โอเค เดี๋ยวคนนั้นเขาอยู่ไหนแล้วขออนุญาตตามหานะขออนุญาตตามหา เขาจะต้องการให้ผมช่วยอะไรอ่ะ ผมก็งงอยู่เขาต้องการให้ผมช่วยอะไรหรือเปล่า ปุ๊บเขาต้องการอะไรเขามีโดฟันผม ต้องการให้ผมช่วยฟาร์มบอสผมก็บอกว่า ไปสิพาฉันไป เขาก็ยังไม่พาผมไปผมก็งง สรุปว่าเขาจะให้ผมทำอะไร ปุ๊บผมก็เรียกภารกิจแต่ผมก็ไม่ชอบคิดว่าไม่น่าใช่บอส สรุปคือยังไงจะให้ผมช่วยตีบอสเหรอ ผมก็ยังงงกับคนนี้อยู่ สรุปว่าจะให้ผมตีตัวไหนเขาก็ยังไม่บอกผม ผมก็ยังไม่รู้จะเลือกว่าเป็นตัวอะไร และวันนี้ผมจะทำภารกิจเมื่อไหร่ ผมยังรอเขาคำตอบของเขาอยู่ ผมก็เลยวิ่งออกมาทางซ้าย และเขาก็ตามผมมา ผมก็แปลงร่าง และตีกับ แล้วไงต่อ ผมต้องไปช่วยเขาตีใช่ไหมตามที่เขาบอกมาให้ผมช่วยตี ผมก็พยายามที่จะไม่ตีรัดเขา ไหนๆผมก็ตีแล้วผมขออนุญาตรับ quest เลยแล้วกันนะครับ โอเค ตีไปเลย ตีไปเลย ผมก็ต้องช่วยเขาใช่ไหมตามที่เขาบอก ผมก็พยายามช่วยเขาแล้วดูเขาว่าทำไม เขาก็ตีได้นี่ ผมก็งง ว่าเขาจะให้ผมช่วยทำไม ผมก็พยายามรีบฟาร์ม ให้เสร็จเลย ดูเหมือนว่าผมจะเขาจะไม่ต้องพึ่งพาผมแล้วผมก็พยายามรีบฟาร์มให้เสร็จ อีก สองตัว ตีไป โอเคหลังจากที่ quest เสร็จแล้วผมก็คิดว่าเออ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะผมก็ขออนุญาตไป เกาะทางด้านหน้าเลย เพื่อจะไปตีบอสโดฟามิงโกเพื่อจะเอาผ้าคลุมชิ้นแรกนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเกาะแล้ว โอเค เราใกล้ถึงทางทางเข้าประตูแล้วครับ โอเค ถึงแล้ว อันดับแรกเลย เซต เซตจุดเกิดก่อนเลยครับ เซตจุดเกิดไป เข้าไปข้างใน ปึ๊บ รู้สึกว่าบอสจะไม่เกิดนะ หรือว่าอาจจะตายไปแล้ว โอเค ผมได้ทำการ รีเข้ามาใหม่นะครับ รีเซิร์ฟปุ๊บ โอเค เจอนะ รอบนี้เจอขออย่าแปลงร่าง แล้วก็เสริมฮาคิ แล้วก็รับ quest เพื่อรับ อี เอส พี ที่เยอะที่สุดนะครับ โอเค แล้วเข้าไปตีกันเลย เลยมาดูกันว่า บอสโดฟลามิงโก้เราจะใช้กี่เราจะจัดการกี่ตัวนะครับ ถึงว่าถึงจะได้นะครับ โอเค ตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่หนึ่งโดนแล้วนะ นี่ ตัวต่อไป ขออนุญาตรับ quest ตัวต่อไปจะ drop จะ drop ไหม โอเค ตัวที่สอง โอเค ตัวนี้จะ drop ไหม ก็ยังไม่ drop นะ ยังไม่ drop ยังไม่ drop ตัวเมื่อกี้ก็ตัวที่สามนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สี่นะครับ ตัวนี้ แต่มันยังไม่ตาย ผมก็เลยยังไม่นับนะ โอเค ตัวที่สี่ตาย ตัวที่ห้า ตัวที่หก ตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวที่เจ็ด โอเค ตัวนี้ตัวที่แปด ตัวที่แปดก็ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห ไอตัวที่เก้า โอ้โห ยังไม่ได้ ตัวที่สิบ ก็ยังไม่ได้อีก ตัวที่สิบเอ็ด ตัวที่สิบเอ็ดก็ยังไม่ได้นะครับ โอเค ตีต่อ โอ้โหผมโดนครับผมโดนผลปีศาจครับ ไม่เป็นไรครับ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเร็วรีบรีบเข้าไปเลย โอเคตัวที่สิบสองให้เป็นตัวนี้นะ โอเค รอบนี้ถือว่าได้นะครับสิบสองตัวนะครับในการจัดการ นะครับแล้วก็ drop ในสุดก็ drop ในสักทีนะครับผ้าคลุมของโดฟลามิงโก้นะครับสีชมพู ออกสีชมพูแล้วเป็นหนามนะครับโคตรสวยเลย โคตรสวยเลยครับ โอเคผมก็พยายามที่จะไปฟันเขานะครับว่าเขาทำร้ายผมนะครับทำร้ายผมโอเค ค่อนข้างเท่เลยนะครับดูโอ้โห โอเคเดี๋ยวเราไปเกาะต่อไปกันดีกว่านะครับผมเพื่อจะไปตามล่าหา ผ้าคลุมของหนวดขาวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเลยดีกว่า โอเคครับตอนนี้ก็ เรามาอยู่ที่ หน้านะครับหน้าเกาะแล้วนะครับ ถ้าเราทำการ ไปเซตเลยกันดีกว่าตอนนี้ไปเซตกับไปเซตจุดเกิดก่อนดีกว่านะครับ ไปเซตจุดเกิดก่อนแวะเอากล่อง โอเค เซตจุดเกิดก่อนนะครับ ขออนุญาตใส่ผ้าคลุมนะ ปึ๊บ โอเคแปลงร่างเสริมฮาคิฟัน สี่ทีครับ ตายเลยตัวแรกตัวที่หนึ่ง ก็ยังไม่ drop นะ ผมขออนุญาตรีเพื่อแล้วเข้ามาใหม่นะครับ ขออนุญาตเก็บกล่องก่อนนะครับ โอเคได้มาสองร้อย ยังไง ฟัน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 สี่ที ก็ยังไม่ได้อีกนะครับก็รีมาเรื่อยๆนะครับรีเซิร์ฟหาเรื่อยๆตัวที่สามตัวนี้ ปุ๊บโอเคมันก็ยังไม่ได้อีกครับ เอาตัวที่สี่ ตัวที่สี่โอเค drop ครับ ตัวที่สี่ drop drop แล้ว drop ง่ายด้วยครับโอ้โหโคตรเท่ สี่ตัวนะครับสี่ตัว โอเค เราเสร็จแล้วนะครับเราก็ยังเหลืออีกผ้าคลุมหนึ่งนะครับ จะเรียกเป็นผ้าคลุมก็ได้นะครับไปเราไปครับเป็นของ God เอเนลนะครับ โอเคตอนนี้เรามาถึงเกาะเกาะสวรรค์นะ เกาะลอยฟ้าเออ โอเคให้เราทำการขึ้นไปนะครับทางบันได ปึ๊บขึ้นไปครับ และเราก็จะเจอกับปราสาทนะครับ เดี๋ยวแวะเอาแวะเอาหีบสมบัตินิดหน่อยนะครับ โอเคขึ้นไปครั้งนี้ครับ ให้เราไปคุยกับคนนี้นะครับ แล้วกด talk ครับ เขาก็จะบอกว่าต้องใช้เงิน ห้าแสน บาทนะครับ แล้วกดยอมรับไป success โอเค ตอนนี้ก็ได้นะครับ แต่พอดีผมใส่ของหนวดขาวไว้ ผมก็ต้องรีนะครับ เพื่อ ทำการให้มันตายครับ โอเค เราลองใส่กันดูครับ นี่ ค่อนข้างเท่นะครับ นี่โทโมลิงนะครับ โอเค เป็นกองสายฟ้านะครับ ถ้าตีแล้วก็สายฟ้าจะตกตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวเราไปบอกถึงพลังความสามารถของเจ้าพวก ผ้าคลุมกันดีกว่าครับ อันดับแรกเลย ผ้าคลุมนี้ ผ้าคลุมของหนวดขาวนะครับ ก็ตามนี้เลย โอ้โห ค่อนข้างเท่นะครับ นี่ความสามารถพิเศษนะครับ นี่ความสามารถของมันนะครับ ก็จะเป็น บวกพลังงาน สองร้อย นะครับ แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีประเภทหมัดนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค เดี๋ยวเก็บนะครับ เอา ต่อไปเป็นอะไรดี ต่อไปเป็น โอเค เป็น โทมลิงนะครับ มา ก็ เป็นกลองสายฟ้าเองมา โอเค ค่อนข้างเท่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขก็คือต้องมีเมลีสองร้อยนะครับ แล้วก็เงินอีก ห้าแสน ความสามารถนะครับ เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้กับผลปีศาจ ทุกชนิดนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายนะครับ ก็คือของโดฟามิงโกนะครับ ก็ความสามารถนะครับ ก็ ความสามารถในการ เพิ่มเลือดนะครับ สองร้อย แล้วก็บวกพลังโจมตีประเภทอาวุธปืนนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ก็ความสามารถก็ทั้งสามมันก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าโกงอะไรมากนะครับสำหรับ เจ้า ผ้าคลุมนะครับผม ก็ช่วยบอก stat นิดหน่อย โอเคนะครับสำหรับ part นี้ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ ฝากติดตามรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ bye จ้า bye จ๋า เจอกันครับผม